คำขวัญของปากน้ำประแสนะคะกรมหลวงชุมพร อนุสรณ์แหลมสนร5งานผ้าป่ากลางน้ำก้าวล้ำประมงไทย ตะเคียนใหญ่100 ปีกะปิดีชื่อดังค่ะ
คุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ บ้านเก่าริมน้ำของเรานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
ชุมชนคุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนของเทศบาลตำบลปากน้ำประแสก็ได้สนับสนุนเรื่องงบประมาณต่างๆ เข้ามาในชุมชน เรื่องรูปภาพวาดเกี่ยวกับเชิงวัฒนธรรม เป็นวิถีชีวิตปากน้ำประแส เป็นวิถีชีวิตประมง เป็นวิถีชีวิตของชุมชนเก่าด้านปากน้ำประแส เสนอ งบประมาณเกี่ยวกับถนนสายวัฒนธรรมต่างๆ
สวัสดีค่ะ สุภพรยอดบริบูรณ์นะคะ ประธานชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแส ชุมชนคุณธรรมบ้านเก่าริมน้ำประแส ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรค่ะ มีบ้านวัดโรงเรียนและราชการ ชุมชนเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนำมาใช้ภายในชุมชน วิถีชุมชนเป็นชุมชนดั้งเดิมนะคะ การเอาวิถีดั้งเดิมมาใช้ซึ่งยังมีความที่เป็นวัฒนธรรมอยู่ เราถึงได้เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ชุมชนคุณธรรมบ้านเก่าริมน้ำประแส เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบของกระทรวงวัฒนธรรม โดยกระทรวงวัฒนธรรม มีนโยบายส่งเสริมและพัฒนา ชุมชนคุณธรรม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี ของดีเมืองระยอง บวรออนทัวร์เสน่ห์ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแส ขอเชิญสักการะศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ชมเรือรบหลวงประแส นมัสการวัดเก่าแก่ วัดตะเคียนงาม ซึ่งมีต้นตะเคียนที่เป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน โดยได้รับการประกาศจากกระทรวงวัฒนธรรม ชมพิพิธภัณฑ์บ้านเก่าริมน้ำประแส ชมวิวสวยๆของทุ่งโปรงทอง อันสุดสายตา ชิมอาหารพื้นถิ่นเช่น หมึกกระตอย แมงกระพรุน ทอดมันประแส แจงรอน ขนมพื้นบ้าน เช่นขนมถ้วยตะไล เลือกซื้อสินค้าซีพอต ตุ๊กตารูปสัตว์ทะเล รูปหมอน พวงกุญแจ มอบเป็นของที่ระลึก ขอเชิญล่องเรือชมหิ่งห้อย ชมเหยี่ยวแดง และพักผ่อนโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานที่สุด ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเยือนชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสกันนะคะ